กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ FC ทุกท่านเด้อ สบายดีเมื่อนี้วันพระเนาะพี่น้อง เคยเฒ่ากับไปร่วมดอกไม้เนาะไปร่วมดอกไม้อยู่พแลหน่วยสิ้นธรรมเนาะ ตื่นมา ได้ยินเสียงโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าๆพี่น้อง ป้าเมาโทรมา ป้าเมาลูกบ่ได้ว่าซะเป็นวิ่งเป็นเวียน เป็นหากนะพี่น้องเวียนหัวแล้วก็หากเนาะเวียนหัวแล้วก็อ้วกเนาะภาษาลาวเฮาฮ้องหาก ภาษาอันทางอันพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นฮ้องอ้วกเนาะ แล้วก็เมื่อนี้ว่าสิพากัน ออกอัน หน้าลกกะพี่น้อง บ่ได้ดำเนาะเมื่อนี้เพราะว่า เป็นวันศีลแล้วบ่ได้ไถไร่ไถนาเนาะ ก็เลยว่าสิออกไปดำไปลกกะมื้อนี้ เพราะว่าป้าเมาโทรมาลูกก็บ่ได้ว่าซะ สาวแพงก็เลยเฮ็ดแกงจืดเนาะสิไปส่งให้เอื้อยกิน มื้อเช้านี่ให้เคยเฒ่าอันไปส่งยาเนาะส่งยาดีอันแก้วินแล้วก็ ดีท้องอืด ป้าเมาบางเทื่อเพิ่นก็เส้นเอ็นเพิ่นขึ้นแห้งเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เนาะหรือว่ากระเพาะนะพี่เนาะเพราะว่าโรคประจำตัวเพิ่นก็คืออันกระเพาะเนาะเป็นอืด สาวแพงก็สิตักเอาอันแกงจืดเนาะเพราะว่าเฮ็ดแล้วแล้ว ทางนอกก็ลมโชยโชยนะพี่น้อง อันนี้เป็นข้างเฮือนครัวสาวแพงเนาะ สาวแพงปลูกต้นไม้ ปลูกต้นดอกไม้เนาะ เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนมออกไปก็สิได้สบายหูสบายตาเนาะ เพราะว่าต้นไม้นี่มันสิงามเนาะพี่น้อง ก็มีต้นข้าวเหม็นนำ มีสาวแพงเฮ็ดแกงจืดโอ้ มันปูมนะพี่น้อง มันปูม แกงจืดสิไปให้ป้าเมาเนาะพี่น้อง เป็นแกงจืดหมูสับพี่น้อง สาวแพงเอามาสับเอาเนาะแล้วก็ มีเห็ดเข็มแล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็สาหร่ายเนาะ เอิ้นแกงจืดรวมมิตรเนาะมีทั้งวุ้นเส้นนำ มีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็ มีจักอย่างนี่หนึ่ง นี่ผักกาดขาวสองเห็ด สามวุ้นเส้น สี่สาหร่าย หาหมูเนาะ หาอย่างรวมกันเดี๋ยวสิตักไปให้ป้าเมากันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิไปเบิ่งอาการพะนำ มาหอเทือนป้าเมาแล้วเนาะพี่น้อง ป้าดำก็เข้ามา
เออ
โอ้
เอาตีงบ่ได้พอดี
มาหอดเลยพี่น้องป้าดำก็เข้ามาแล้วเนาะเข้ามาเบิ่งน้องเพิ่น โทรไปหาไอ้กราบบ่
เออ โทรหาให้กลับสั่งประดำเขามาด่วนแล้วแหละ
เส้นเอ็นขึ้นพี่น้อง ป้าเมาสิเป็นสอง
มันอันนั้น
กินพีช
แบบ
กิน
กระเพาะ
บ่ได้กินเขาคืนนี่ เอื้อยกินต้มมาม่าต้มยำข้นนะมัน ว่ากินก็นอนสบายแล้วเนาะของแนวหวานมันเมื่อย ตื่นมาเพราะว่าลุกบ่ได้
โอ้ยหาวคักแต่ป้าดำก็ได้
สบายดีเด้อ
เขาก็เจ้าว่า Sawphaeng สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตื่นมาพันลุกบ่ได้
ประดำก็ลืมเนาะ เขาเลยหาเต็มที่เลย
หาวแล้วแหละ
ภาษาก็ได้ประดำสิเมื่อย อาการของปอบเหมานี่ต้องนวดเอา
เอื้อยเฮาแกงจืดมาให้เจ้า
ไว้พอดีไว้กินตอนเพล
นี่เด้
ขอบใจละลาย
มันสิเบิ่งมันสิดาดโต๊ะเจ้าเอาลงพื้นดอก
มันดาด บุได้กินหลายดอกเขาก็กินน้อยหนึ่งเพราะมันนั่นนะ กินหลายอ่ะมัน
เฮาเพื่อมสิออกหน้าป้าดำเพิ่มเข้ามาเจ้า เขามานวดเบาะป้าดำ ของตื่นมาน่ะป้าเมาโทร
ง่าย มานวดมาเห็ดให้กินแล้วเลย
ไปเอายาเนาะพี่น้อง
ของสิไปส่งกินยาก็ไปบ่ได้ พื้นไปหักแตกหักแตนไป มันบ่แม่นของธรรมดา
Sawphaeng กำลังว่าสิเมื่อหน้าห่วยป้าเมาเป็นแห้งตัวจังโทรเอาเอื่อยนี่วะนึกว่าเพิ่นเป็นวินธรรมดาเป็นวินหาบ่แล้วพอลุกบ่ได้
คำว่าวินน่ะมันเวียนตาลายมันไปบ่ได้ เวียนหัวน่ะ
ยังเวียนอยู่บ่บัดนี้
มันก็เวียนนั่นแหละคันเฮาตีงแฮง คันเฮาแบบ คันเฮาอยู่นิ่งๆมองเก่า
ท่าเมฟกับท่าหนังเอาละ
ขาหลังขันนะเด้
คันทั้งงอนน่ะได้
ท้องเหลืองจุก
ท้องก็จะจุก
บ่เมื่ออยู่นำเขาอีร้อยบ่ซะ
เมื่ออยู่แห่งมุดมัดหลายล้าน
ท้องหันใจอยู่คนเดียว
หน่อย ย่านว่า เป็นนั่นเป็นนี่ก็ยังว่าบอกเขา
เป็นกระโทเอา มันสิบ่ได้นอนไปหาร้านป่า
แม่นได้บอด
น้องบอดมันดื้อนอนมื้อนั้นมันยัง เอาผ้าตื้นบัดมาแหย่หูให้ มาปั่นหูเจ้าจนบ่ได้นอน มาแหย่แล้วก็หัว โอ
แม่นได้คันไปนะบ่ได้นอนได้คันไปอยู่หั่นนะ
้ย มันสิได้นอนยังมันมาหยอกมาแหย่อยู่ คันบ่ลีนอนอยู่
เอาประดับผมจะอยากหาเอาเลย
ไม่ง่วงบ่
เมื่อยล่ะ มีแต่หาวนะเมื่อย
มันเพลียได้เฮ้ยคนหาง
ก็เมื่อยแล้วเนาะยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วมันก็เมื่อยแน่แหล้ว
อืม
ยันเธอสิเปลี่ยนกิริยาบถเธอสิอืดได้บัด นะตีขึ้นเลย
เอื้อมโลดเอื้อมออกโลด เห็ดเอาเห็ดเอื้อมออกโลดเห็ดจนมันเบิดลมผลในท้องมาใส่นะ พวกเองก็เป็นคือกัน เอื้อมออกเอื้อมออกแล้วก็อะไรมันก็มีแห้ง คันบ่เอื้อมนะมันดันอยู่ทางขังทางใน
ปุ่นกบกับใส่น้ำไม้สมบ่
เกี่ยวกิน น้ำมือบ่ขันล่างพูดกันแล้ว
ในมือ
ยังประดำน่ะเฮ็ดกินข้าวเรียบร้อยเลย
อ่า
ไอ้กับก็กินเรียบร้อยเลยไอ้กับไปเลี้ยงงัวบ่บัดนี้
อ่า เออ
มื้อนี้เว้ากันว่าสิโลกาสิเอาผู้ละร้อยว่าซะพี่น้อง ตื่นมาบ่คือความคิด
โอ้ยเอาชีวิตรอดกันยังดี
คนเฮาเนาะมันบ่ปกติได้แต่ละคน
มีความตาย
แต่ละ
แม่น
แทนข้อทุกบาทยาง
มื้อ แต่เห็นกันตื่นมาว่าตายแล้วเพราะว่ากันยังมีเนาะ
นั่นแหละยังว่า
จังหวะดีๆอยู่บัดนี้บ่
ดีดีฮัลโหลเพราะว่าเช็ดเลยแต่กลางคืนพวก อันนี้คือกันและตื่นมาพอไปบ่ได้
มัน
ตายง่ายคนคุมื้อนี่
ชีวิตคนมันบ่แน่นอน จังว่าคนเฮาน่ะเนาะ ให้หักกันแพงกัน
ได้สิตายมือใด
จักสิตายมื้อใด
ป้าโทรบาทเลย
ฮักเฉพาะคนที่ฮักเด้อคนบ่ฮักข้อยก็บ่ฮักคือกันแหละ
หักหลุดหน้าบ่เสียหายดอก
ฮักฝ่ายเดียวบ่ไหวแล้วเนาะป้าดำ <laughs> มาต้องหักหักหักต่อหักกัน <laughs> หักฝ่ายเดียวบ่ไหวเด้
ถูก
เลือกเอาโลดมันจังบอกแม่บ่อ่างท้อง
อันตราย
มาคืนนี่เพิ่นบ่ได้กินข้าวพี่น้องเพิ่นไปกินมาม่าอันต้มยำส้มห้อย
โอ้ย
จะมาพิษมันเป็นกะทินำเนาะ
เลือกจนมันเบิดลมผูแม่ผู้แห้งใส่
มันเป็นกะทิอันแหละมัน
ใหญ่เงื่อนแห้งใส่ ใหญ่เงื่อนไปตาตายกันยังอยู่ใหญ่
คาดว่าเสื้อกระเพาะพี่น้อง ตั้งแต่ยาย ตั้งแต่แม่สาว แพงแล้วก็ ยายเขียวยายเงิงกระเพาะเบิด
กระเพาะเส้น
แล้วก็มาต่อป้าเมา
ประดำกับเป็นกัน เสีย
เป็นเบิดข่อยก็ยังเป็นกระเพาะเส้น
ค่ะ
คันเส้นข่อยจุกเนาะข่อยติงเฮาบ่ได้ เจ้ากินแล้วเอื้อยาดำนี่
กระดำบ่ให้กิน
โอ้ยแต่เฮาเป็นหากกลางคืนเฮากินมันยังลง
มันเป็นปอดเลยถ้าอันนี้เป็นปอดบ่ได้
ยันปอดอันนั้น
มันพิษปอดซะบ่ ไผเว้า
อ้าวพลอยมันน่ะบ่อ่านสิ
ใส่
อ่านมึงดูสะแพง
อ่านมันสิ ยาดำมันมีพลอยมัน คนเป็นปอดบ่ให้กินคนถือผ้าบ่ให้กิน
นี่น่ะ ข้อห้าม
อ่านมึงดูสะแพง
ยาดำๆพื้นเมืองแบบแผนโบราณพี่น้องมันดีอันนี้นะ
อ่านข้อห้ามดู
เป็นยาบำรุงธาตุทรายและยิ่งสรรพคุณมีดังนี้ ปัวกระเพาะลำไส้จุกเสียบหยึงท้องบิด เป็นมูกและเลือดท้องขี้หากนี่น่ะท้องมักหมันท้องเจ้ามันแข็งนั่น ปัวประดง
ก็ดีอยู่พวก
ประดงเส้นประดงขอมึนตามโต นี่พวก มดลูกนี่ก็ดีมดลูกขับน้ำเข้าป่า
นั่งเปิดพัดลมดูนั่ง
เดี๋ยว นี่นะเป็นเวียนเป็นวินเวียนมืดหนาตาลายนี่เด้ ฉันเฮาเสียมาให้บ่
เอามาให้ป้าดำกินแหน่
เบิ่งบัดนี้ข่อยสิอ่านข้อหามันผู้หญิ
ข้อห้ามนั้น
งถือผ้า แต่1 หา 5 เดือนห้ามกิน ใส่ ยา วัณโรคปอดห้ามกิน
คนเป็นวัณโรคบ่ให้กินนะเฮ้ย
วัณโรคปอดปัดเมาเราบ่ได้เป็นวัณโรค
เฮาบ่ได้เป็น กินได้
แต่ยังอีกอ่านไม่จบด้วยนะ
สองอย่างนี้แหละบ่ให้กิน1 หา
กินได้ค่ะ
5 เดือนบ่ให้กินแล้ววัณโรคปอดนะบ่ให้กิน
โอ้ยฉันบ่ได้เป็นวัณโรคมันสิเป็นหยัง มาดามอ่าน
บ่ให้กินซะนะ
เอา
ตัวปอด
กินจอกน้อยหนึงเฮายังว่า
เดี๋ยว
ทำมันอันนั้นซะก่อนเพิ่นกิน
กินอีโน่งได้นี่
ผักสมองหนึ่งสักกันจะกิน
เปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวนะเนาะ
มันฮ้อนเปิด
เปิดเลขหนึ่งเด้ออย่าไปเปิดสองในหนาวโพด
เอื้อกออกเฮ้ยเอื้อกออกเห็ด ออกโลด
กินอีโน่ก็กินโลดอันนี้มันดีอีโน่มันบ่ได้ดีหากดีเวียน เฮายังกินลงไปโลด กลางคืนน่ะเฮาเป็นหากมื้อนั้นน่ะ หากเบิดคืนน่ะ
เงียบด้วยบ้านนี้
กินโลดบ่ใส่สะจอกนะ
กินโลดแหละ
มานี่
กินโลดสำอึกสองอึกเนี่ยเอา
เห็นมาหน่อยหนึ่ง
สำจอกน้อยหนึ่งนะ
มีแต่แนวกินนอบะนี่นอ กินยาบ่ปันได้แล้วกิน
คือเอาหน่อยแต่เป็นอมบางใหญ่พวก
เครื่องดื่มยังไข่
โมเมนมันสิกุม
สำอึกอึกสองอึกนะเอ้ย
แม่มันสิกุม
มันก็บ่คักแล้วเอาไปเอายามากิน
อ้าวหายามากินแต่ว่ามันดี
กินโลดเดี๋ยวมันก็เย็นคอเย็นท้องมันก็ลง วิงเวียนมันก็สิ คอยย่านลง เฮาเคยกินบ่แห้งนี่น่ะเฮาก็จะสิตายกลางคืนนี่นะเฮาจึงไปเอามากิน
อยากหายได้มาหายกินยาเนี่ย
ใช้ชนะมันใช่
โอเคนะพี่น้อง สาวแพงก็สิปิดคลิปก่อนค่ะก็ไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ
น้ำให้เองนี่เลย
สาวแพงก็สิได้ออกหน้าก่อนป้าดำเนาะให้ป้าดำดูแลป้าเมาก่อน ให้สาวแพงดูแลนี่มันดูแลบ่เป็นปานใดเด้มันมีแต่อยากแก่ไปลงหมอโลด
ตามกอกอย่างที่หัว
เอาแต่ลูกเป็นอีหยังเป็นยังบ่จัก
หมอได้บ่แม่นเขาสิมานวดให้หมอ
มีแต่แก่ไปลงหมอ
คันหมอนวดนะเช้าอีดอกกันแก่ประมาณไปหาหมอนวด
กันนั่นแหละ กันยังว่าลุงสาวแพงดูแลบ่เป็นให้ป้าดำผู้นวดเป็นเบิ่งสิออกหน้าก่อนพี่น้อง
ก่อนสิไปหาหมอนวดมันก็ต้องบรรเทาให้มันเศร้าวินเศร้าตาลายก่อนอันนี้รุด
สิหามไปโลดบ่
สิหามไปหรือบ่ไปจนบ่เป็น
อันนี้ไปบอกหมอว่ากระเพาะเส้นกระเพาะเอ็นเขาซักยาเขาแล้วเด้อนี่ เอ็นมาหยอบๆเลยเด้อนี่
แม่น
เออ
ตั้งแต่พออยู่พอก็ซักยาให้
ซัก
ไปซักนั่นกัน
ดีไปนัดเขานี่มาหยาบๆเลยเด้อนะ
พอแล้วทั้งซักทั้งนวดให้ไม้ยาวๆ
สาวแพงก็สิฮู้อัน
ไปไปซัก
ไปโรงหมอ
มีพ่อเป็นแพทย์พี่น้องเส้นเอ็นขึ้นซักดีเพนัดเขาโลดจุ๊บ
เป็นแพทย์
ไม้ยาว
เป็นแพทย์ทหารนี่
พ่อเป็นแพทย์ทหารเนาะ
พอไหลนะ
แล้วก็เก่งในด้านการวางยา
วางยาเก่งขนาด